มาถึงเซ็นทรัลเวสเกตแล้วนะคะ จ้า วันนี้อะไรคะ นี่นะคะแจ๋วแซ่บเฟ่อร์นะหอยจ้อแม่วันนา
ไปผู้ถูกใจรุ่นคุณย่า
สวัสดีค่ะ เที่ยวท่องกับ Tong Na Nart มาแล้วนะคะ แจ๋วแซ่บเฟ่อร์ช่อง3รวมสายกิน ฟินร้านเด็ดที่เซ็นทรัลเวสต์เกตค่ะ มา MRT สายสีม่วง ลงสถานีตลาดบางใหญ่ ทางออก 4 ไปเซ็นทรัลเวสต์เกตนะคะ มาถึงเซ็นทรัลเวสต์เกตแล้วนะคะ
ที่เรามาจากตรงโน้นนะคะ เราเดินมาจากตรงโน้น นะคะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ ส่วนด้านนี้จะเป็นตลาดบางใหญ่นะคะ สามารถที่จะมีทางเชื่อม เข้าที่ห้างได้เหมือนกันนะคะ
ทางเชื่อมเข้าที่ชั้น2นะคะ เดี๋ยวลงไปที่ลานชั้น1ค่ะ ที่ลานชั้น1มีของกินเยอะมาก แต่ยังไม่ใช่งานแจ๋วแซ่บเฟ่อร์ช่อง3นะคะ แต่ละอย่างดูน่ากินน่ากินใช่ไหมคะ เจอร้านเมี่ยงคำแล้วค่ะ มีทั้งแบบใบชะพลูและแบบกลีบบัวนะคะ มีแบบห่อสำเร็จและไส้กรอกปลาแนมด้วยค่ะ
อันนี้ชุดเท่าไหร่อ่ะ
100ค่ะ เป็นบัวหลวงค่ะ
เอาเป็นบัวหลวงใช่ไหมคะ ก็ทานก็เหมือนใบชะพลูไส้กรอก
ไส้กรอกนี้จะมีถั่วมีหมูสับจะออกมันหวาน
อ่าฮะ ค่ะ
อันนี้ก็จะมีเนื้อปลา มีข้าว มีหนังหมู มีต้มซ่า
อ่า ค่ะ
ค่ะ ผสมไปแล้วมีน้ำกระเทียมดอง
อืม อ๋อวิธีทานก็คือใช้
ก็ใช้คลุกแล้วก็ใบชะพลูห่อทานได้เลยค่ะ
อ๋อ ต้องเอามาคลุกกัน น่าสนใจ <laughs> เดี๋ยว
อันนี้ก็ห่อเสร็จทานได้เลย
อ๋อ อ๋ออันนี้คือไม่ต้องยุ่งยาก เป็นเมี่ยงคำ
ค่ะ เดินทานได้เลยค่ะ
ทำเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวมา <laughs> เดี๋ยวต้องมาจองอันนี้หนึ่งชุด
จ้า
สวยจังเลย
กำลังดีเลย
กำลังดี <laughs>
ชั่งน้ำหนัก
350 บาทพอดีทานคือหน้าตาแบบนี้ อันนี้กรอบนอกนุ่มในเหรอพรีเซนเตอร์ร้าน สวยๆนะคะหนุ่มหล่อสาวสวย หนุ่มหล่อสาวสวยคนร้อยเอ็ด ส้มไต้หวันอ๋อแกะเรียบร้อย
ใช่ครับ
อ๋อจ้ะ80 บาทสับปะรดภูแลเหรอ
ใช่ครับสับปะรดดูแล
อันนี้มะม่วงอะไรเนี่ย
อันนี้ม่วงเบาแล้วก็ม่วง
มะม่วงเบา
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นอ๋อเดี๋ยวนี้เขาฮิตเนาะแก้วขมิ้นกะปิหวานอันซ้ายสุด ปลาร้าหวานตรงกลางน้ำปลาหวานขวาสุด นี่พรีเซนเตอร์โดยคนนี้นะคะ หนุ่มร้อยเอ็ดส่วนลุงมาจากจังหวัดจันทบุรี โอ้สวยงาม2 กล่อง500
ลานชั้น1เดินมาอีกประตูเจองานแจ๋วแซ่บเฟ่อร์คึกคักมากๆค่ะ
วันนี้เมนูพะโล้ค่ะ
จ้า
ข้าวเนื้อนะคะ
วันนี้อะไรคะไอวี่อ๋อค่ะ นี่มาเจอแล้วค่ะแจ๋วแซ่บเฟ่อร์ค่ะงานนี้ คนเยอะมากเลยนี่นะคะแจ๋วแซ่บเฟ่อร์นะคะโอ้โหร้านนี้หอยจ้อแม่วันนาอันนี้กุ้งแช่น้ำปลา8 ริ้วค่ะปุ๊เรือสำเภานะคะปุ๊เรือสำเภาลูกชิ้นจัมโบ้ โอ้ใหญ่มากเลยค่ะ กล่องละ130 บาท <laughs> อันนี้1 กล่อง แล้วก็อันนี้เป็นปลาทูมันเหรอ
จะเค็มพอดีทานค่ะไม่เค็มมาก
อ๋อ แต่ทอดมาให้เรียบร้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะพร้อมทาน
พร้อมทานเลย สองอย่าง
195 บาท
หม้อแกงข้าวหลาม ขนมจากชุติมา งานนี้ต้องพกตังมาเยอะๆนะคะ ร้านนี้ถั่วเทพนะคะ มีแต่ถั่วโอ้โหบาริกาบาริกาเนี่ยเขาก็จะขายนี่นะคะประเภทอย่างนี้เลย โอ้คนเยอะมากเลย นี่4 โมงเย็นนะคะ นี่แหละหมูกระด้ง หมูกระด้งเบคอนทอดน้ำปลา โอ้โห อรัญญา โอ้โหแกงเขียวหวาน อุไรรัตน์เชียงใหม่ สัญลักษณ์ก็คือแคบหมูพริกหนุ่มนะคะ แล้วก็ไส้อั่วที่ราหมี่กรอบ โอ้นี่เขาขายหมี่กรอบอย่างเดียวเลยนะคะ ปลาช่อนแดดเดียวเหรอคะอันบนสุดอ่ะ อันนี้ เชียงปลาสลิดเขามีพวกปลาดุกฟูน้ำพริกขิง อ๋ออันนี้ทอดมาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้พร้อมทาน บอลยกทะเล อ่องมันปู ปูไข่เหรอคะ
ไข่นึ่งครับ
อันนี้กันเชียงปู หมึกไข่ทอดซีฟู้ดนะคะ ตัวละ140 บาท1สตรีทฟู้ดหมึกซีฟู้ดนะคะ อ๋อเขามีหลายไซส์ นี่ไซส์ M 150ไซส์ L 200ไซส์ XL 250นะคะ ทองม้วนมะพร้าวน้ำหอม
ชิมก่อนครับคุณพี่ลองชิม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ชิมได้เลยครับ
นี่อิ่มนะเนี่ย
จ้า
จำเป็นต้องชิมเนาะ
ครับผม
<laughs>
ยินดีให้ชิมครับ
ยินดีให้ชิมทั้งถุงเลย คนขายไม่ชิมเลยเหรอ คนขายอิ่มใช่ไหมคะ
คนขายอิ่มนะครับชิมก่อนนะจ๊ะพี่คนสวยชิมก่อนนะจ๊ะ
นี่ข้าวเกรียบนะคะโอ้โหมีให้ชิมด้วยนะคะ ลองชิมดูนะคะ เอาเล็กๆพออุ๊ยก็ไม่เล็กนะคะ ชิมจน2 ทุ่มได้ไหมเนี่ย
ได้สิครับ
โอ้อิ่มเลยนะเนี่ยตอนนี้อิ่ม
ชิมก่อนจ้า ไปชิมมีกรอบได้นะครับชิมมีกรอบก่อนครับร้านเดียวกันครับ
<laughs> จะอ๋อค่ะร้านเดียวกันโอ้
ร้านเดียวกัน
อ๋อเป็นร้านเดียวกัน
มีกรอบมีก๋วยเตี๋ยวชิมก่อน
สองแม่หมี่กรอบข้าวเกรียบเงินล้านเขาบอกว่าให้ชิมนะคะอาจจำใจต้องชิมนะคะเนี่ย
ชิมเลยชิมเลยชิม
เต็มใจให้ชิมร้านนี้เต็มใจให้ชิมชิมจนถึง2 ทุ่มเลยนะคะเขาบอก
อยู่เป็นเพื่อนกัน
<laughs> อยู่เป็นเพื่อนกันจนกระทั่งห้างปิดใช่ไหมสองแม่ ร้านนายเกาะข้าวเกรียบเห็ดหอมนะคะ ห่อละ40 บาท3ห่อ100 บาท ไทยกรุงเก่าข้าวคลุกกะปิโอ้โห เครื่องแน่นๆนะคะเครื่องแน่นๆเครื่องแน่นๆ <laughs> เครื่องแน่นๆ <laughs> ขอนี่สักถุงได้ไหม <laughs> เอานี่ถุงหนึ่ง การันตีความอร่อยมากว่า20 ปี ไม่อร่อยไม่คิดเงิน
ปกติเจอข้าวคลุกกะปิก็จะเฉยๆนะคะ คิดว่าน่าจะเหมือนกัน แต่สำหรับร้านนี้เป็นข้าวคลุกกะปิที่อร่อยมาก รสชาติกลมกล่อมละเมียดละไมที่สุดเท่าที่เคยทานมานะคะ ข้าวเม็ดเรียงสวย ไม่แฉะ ไม่เค็ม ไม่คาวกะปิ หมูหวานก็กำลังดีค่ะ พี่ต่องย้อนกลับไปดูคลิป เห็นการหยิบจับแต่ละอย่าง ทุกขั้นตอนดูละเมียดละไม ใส่ใจมากๆ คุณภาพระดับภัตตาคาร ราคาจับต้องได้ หากเทียบกับคุณภาพนะคะ อร่อยแบบนี้ถ้ามีโอกาสจะไปอุดหนุนอีกนะคะ
ปกตินี่คือขายตามงานอีเวนต์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขายตามอีเวนต์ค่ะตั้งแต่โควิดเราก็ไม่ได้มีหน้าร้าน
อ๋อ อ๋อ็
ก จริงๆมีหน้าร้านอยู่หลายที่แล้วทีนี้พอโควิดก็ปิดตัว
ค่ะ
เพราะว่าแบบพนักงานก็แยกย้ายตอนนี้ทำกันเองในครอบครัว
อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนมีร้านอยู่
ไม่ได้มีพนักงาน ใช่ค่ะเมื่อก่อนมีที่ตึกซัน มีละลายซับ มีตึกจิวเวลรี่แอนด์เทรดนะคะแล้วก็มีที่ปตทสำนักงานใหญ่
ค่ะ ค่ะอ๋อตอนนี้ก็คือต้องเป็นแบบลักษณะอีเวนต์
ใช่ค่ะก่อนหน้านี้เราก็มีอตกก็ปิดค่ะเพราะว่าตลาดไม่คือคนจะแบบว่ามีบางช่วงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะค่ะโอเคค่ะค่ะไว้เจอกันในอีเวนต์ต่อๆไปอาจจะเจอกันบ่อย
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ไทยกรุงเก่า ข้าวคลุกกะปิค่ะ
หมูยอสูตรเวียดนามไม่ใส่แป้งไม่ผสมแป้งโอ้โห
เอามีให้ชิมด้วยนะคะ
โอ้จ้าโหชิมจนอิ่มแล้วเนี่ย <laughs> ขอบคุณค่ะอันนี้หมูยอนะคะ
ได้เลยนะคะไม่
จ้า เจ้าของร้านใจดีนะคะ
รับรองว่ามางานนี้ชิมจนอิ่ม ชิมจนอ้วนเลยค่ะ
แม่เล็กแปดริ้วโอ้ร้านนี้ขาย
ครับ
หมูหวาน
มีหมูหวานมีเนื้อเค็มครับลูกค้า
จ้า
หมูสวรรค์ก็มีนะจ๊ะ
หมูสวรรค์หมูหวาน เนื้อเค็ม แต่ละอย่าง สีสันน่ารับประทานมาก เดินมาตลอดทางเลยเขาให้ชิมนะคะบังคับให้ชิม
ช่องไหนคะเนี่ย
ช่องนี้ค่ะนะ Tong Na Nart มาเลยอีก2 วันดูนะออกแน่นอนช่องนี้นะ
โอเคจ้า น้ำพริกกระจกค่ะ
<laughs>
น้ำพริกไข่เค็ม น้ำพริกกุ้ง แล้วก็น้ำพริก
เอา
ตาแดงจ้ะแล้วก็เชิญมาชิมก่อนได้นะจ๊ะ งานมีอีก5 วันนะคะ
ค่ะ ชื่ออะไรคะใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นแคบหมู
ใบเฟิร์นแคบหมูกระจกแล้วมาแช่ชิมในตู้คนสวยนะคะ
ค่ะ
นี่ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ น้ำพริกสารพัด น้ำพริกไข่เค็ม
น้ำพริกตาแดง กุ้ง
น้ำพริกกุ้ง น้ำพริกตาแดง อะไรอร่อยมากนะ
หนุ่มค่ะอร่อย
อ๋อพริกหนุ่มอร่อยมากใช่ไหมคะ มีหน่อไม้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ1 ชุด60 บาทก็คือเอาขนมต้มคลุกกับมะพร้าว แจ๋วแซ่บเฟ่อร์ใช้อะไรขนมไทยสไตล์ชาววัง
ดูหน้าตาขนมแล้ว ใครเห็นก็ต้องหยุดที่บูธนี้ค่ะ
ตลาดพลูนี่กุ้ยช่ายดัง ต้นตำรับเลยเหรอเอาละเดี๋ยวเราต้องอุดหนุนสักชุดหนึ่งละ60 ปีเนี่ย5 ลูก60 บาทนะคะ5 ลูก60เท่ากับอายุของร้านกุ้ยช่าย60 ปี <laughs> อ่ะ60พอดีเลย จ้าจ้า หมูกระด้งทอดน้ำปลานะคะ
แจ๋วแซ่บเฟ่อร์ ดูผังแต่ละร้านได้ที่นี่นะคะ
หอยจ้อปูทองเยาวราชนะคะ อันนี้ตำรับใต้แท้ๆเลยนะคะ นี่ ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือก เหนียวปิ้งไส้กล้วยนะคะ ข้าวหลามจิ๋ว สูตรบางคนที อ้าวบ้านป้าไหมป้าเยานี่
ค่ะขนมชั้นเป็ดปูนเป็ดเกล็ดอร่อยมากเลย
นี่เจ้าของร้านมาเชิญเองเลยนะคะ
อย่าพลาดเปียกปูนนะคะขอบคุณมาก
จ้าขนมชั้นขนมเธอ3 ลูก100 ปี อ๋อเป็นปลาหมึก อันนี้น่าจะเป็นหอยใช่ไหมคะ อันนี้ลูกตาลลูกตาลลูกตาล อันนี้ลอยแก้วหรือยังคะเนี่ย <laughs> ลอยแล้ว อันนี้ทอดมันทอดมัน นี่เลยนะคะขาหมูนครปฐมข้าวขาหมู หม้อใหญ่มากเจ๊อ๋อย เจ๊อ๋อยยำปูในตำนาน นี่เลยดูน้ำจิ้มเขาก่อนนะคะ
แม่ถืออยู่นี่ไง
แซ่บ มีน้ำขายเรียบร้อย <laughs> เจ๊อ๋อยใช่ไหมคะเจ๊อ๋อยจ้า
รอ
นี่เลยนะคะยำปูในตำนาน
ไม่เอา
นี่น้ำยาปูล้วนๆหมูสะเต๊ะ
น้ำมันจากเป็นโตนะครับ
หมูสะเต๊ะสูตรโบราณติดมัน
แล้วก็ไร้มัน
แล้วก็ไร้มันอ๋อ <laughs> present ดีนะ present ดี เฮียหมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะล้วนๆจ้า
เดี๋ยวให้ชิมนะ
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะเกรงใจเอาชิมได้อ่ะชิมเอาชิม ขอบคุณค่ะ นี่นะคะให้ชิม <laughs> นุ่ม นุ่มมาก นุ่มสมชื่อจริงๆเลย ขอบคุณค่ะ ค่ะ ร้านนี้นะคะ ทรงเสรีทองลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้ง
งานของเราในครั้งนี้กับงานที่มีชื่อว่า ขออีกงานได้ไหมคะกับงานที่มีชื่อว่าแจ๋วแซ่บเฟ่อร์โอเคน่ารักมากค่ะ
นะครับลองชิมก่อน
อ๋อไม่ชิมอีกโอเค
อันนี้เป็น
มีให้ชิมนะคะร้านหมูยอหมูยอเห็ดหอม ทำไมมันสวยอย่างเงี้ย สวยจนไม่กล้ากินเนาะ อ๋อนี่เจ๊แมวหมูย่าง แดงกรอบสูตรเมืองตรัง
สวัสดีนะ100 เดียว
แโอ้หมูอยู่ข้างหลัง
สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะแหมดีใจเนาะดีใจนะพี่ ดีใจ โอ้โห ตัวจริงสวย ขอบคุณมากจริงๆ ถือว่าเป็นการจัดงานครั้งแรกที่ยิ่งใหญ่ 3 รายการนะคะ แล้วก็มีแฟนรายการมาจากหลาย ๆ ที่มาจากที่ไกล ๆ ที่ตามรายการเรามาแล้วก็มาชิมด้วยกัน เป็น
ค่ะ อันนี้คือที่เขากำลังพูดอยู่บนเวทีใช่ไหม อ๋อ
บอกพศอีกแล้ว บอกหรือเปล่าว่า
น้ำหอมช่อง3เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ นั่ง MRT กลับบ้านแล้วนะคะ มาทานข้าวเย็นด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ งานถึง 18 มิถุนายนนี้ค่ะ ฝากกด Subscribe ตรงรูปกระดิ่ง เพื่อติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ Thanks for watching. เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ